สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาทำเจลแอลกอฮอล์นะฮะใช้งานเองนะครับ จากแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งเราคำนวณมาแล้วนะครับ จากสูตรนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะครับ ดังนั้นนะครับเราใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตรนะครับใช้น้ำเปล่านะครับ หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร นะครับ ในการผสมทำเจลแอลกอฮอล์ ปริมาณนะครับ ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ คือใช้น้ำเปล่าน้ำต้มสุกนะครับ หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร นะครับ ใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ นี่นะ ขวดปั๊มนะครับ แบบขุ่นนะครับควรที่จะเป็นขวดปั๊มแบบขุ่นนะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์ไม่ระเหยนะครับ หรือว่าเป็นสีชาก็ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ตวงน้ำนะครับ น้ำเนี่ยนะ หนึ่งร้อยห้า นะครับ มิลลิลิตร นะครับ น้ำต้มสุกนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ น้ำต้มสุก หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร กรอกลงไปในขวดนะครับ ขวดปั๊มที่เราเตรียมมานะครับ กรอกลงไปเลยในขวดปั๊มนะครับ หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร นะครับ เป็นน้ำ ต้มสุกนะ โอเคครับ แล้วเราก็เติมสารนะครับ เอ วี ซี นะครับ สองช้อนชาในขวดนะครับ นี่นะครับ เอ วี ซี นะครับ หรือว่าสารสร้างเนื้อเจลนะครับ สองช้อนชานะฮะ ใส่ในกระดาษก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อย เอาไปใส่เนาะ สองช้อนชานะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณใส่เยอะจะทำให้เนื้อเจล แข็งตัวเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะ ขอเอาออกก่อนนะ โอเคนะครับ นี้ก็ใส่ที่ขวดนะครับ ใส่ไปนะครับผม กรอกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะตวงแอลกอฮอล์นะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตร นะ นะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ สามเก้าห้า นะครับ เติมเกือบ สี่ร้อย นะครับ อีกนิดหน่อยถึง สี่ร้อย นะ ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็เทลงในภาชนะนะครับ ขวดปั๊มที่เราเตรียมไว้ ใครมีแท่งแก้วใช้แท่งแก้วก็ได้นะครับ หรือว่าหลอดกาแฟเนาะ จะได้ไม่หกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า แล้วก็เขย่านะครับ ปิดฝาให้แน่นนะ เขย่าให้เข้ากันนะครับ เขย่าไปประมาณห้านาทีนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ ให้ เอ วี ซี ละลายนะครับ หลังที่เราคนห้านาทีแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ทิ้งไว้ ให้ เอ วี ซี นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์และน้ำนะครับ ผสมเข้าด้วยกันนะครับ คือมันจะเริ่มเริ่มอืดนะฮะ มันก็จะหนืดขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับ คุณก็จะสามารถเอาไปใช้นะครับ ในการล้างมือได้เลยนะครับ หลังจากรอประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ผ่านไปเนาะ หลังจากที่รอ สามสิบ นาทีเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แอลกอฮอล์ขวดใหญ่ๆนะครับ ไว้สำหรับ ล้างมือนะครับ นี่นะฮะ มันจะเป็น เจลวุ้นๆออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ดูให้ดูอีกทีนะฮะ เจล วุ้นขนาดนะครับ นี่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็กดฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ